หญิงสาวคนนี้ไม่รู้เลยว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาหลับนอนกับเธอทุกคืน โดยเขาจะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้เพื่อลุกขึ้นมาก่อนที่เธอจะตื่น ในตอนเช้าของทุกวันเธอจะรู้สึกปวดหัวและอ่อนเพลียอย่างมาก ถึงขั้นต้องกินยา เธอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่ข้าวของในห้องเหมือนโดนขยับ แต่ประเด็นสำคัญคือ แป้นใส่รหัสผ่านเข้าห้องถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ทั้งที่เธอจำได้ว่าตนเองได้ปิดแล้ว หญิงสาวเลยเปลี่ยนรหัสก่อนจะออกไปทำงาน คืนต่อมาขณะที่เธอกำลังหลับ ชายคนหนึ่งก็ได้มุดออกมาจากใต้ที่นอน มันได้ใช้ผ้าโปะยาสลบให้เธอสูดดมจนหลับสนิท ก่อนที่จะเข้าไปอาบน้ำแปรงฟันทำเพลงอย่างมีความสุข พร้อมกับทำลายหลักฐานเก็บเส้นผมทิ้ง จากนั้นก็เดินเปลือยเปล่ามาหลับนอนกับหญิงสาว ซึ่งหนังก็จะทำให้เราสับสนว่าชายโรคจิตคนนั้นคือใคร และถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาคือใครก็ไปหารับชมกันได้ หนังเรื่องห้องหลอนปริศนา ยังไงก็อย่าลืมเช็คใต้เตียงให้ดีก่อนเข้านอนนะครับ และหากคุณไม่อยากเสียจังหวะในการรับชม ดูคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณา ผมแนะนำ YouTube Premium ในราคาพิเศษเพียง 69 บาทต่อเดือน จาก 209 บาท เพียงสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ